ตอนนี้ผมเจอห้อง ของเกมมี่นะฮะ dominate โอเค แจ็คพอตแตกนะฮะ เพราะผมเพิ่งเคยเห็น ผมโย musicyoza นะฮะ มาเล่นตัวโยโฟกโยซ่า คนที่ดูคลิปอย่าเข้าใจผิดนะฮะ โอเค เราก็มาดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนิดนึง เพราะเดี๋ยวคลิปมันไฟล์เยอะ โอเค ไม่ต้องตัดละ มันเริ่มนะครับ โอเค กิ้งก่าอีนะครับ เล่นกับ dominate โอเค จุดๆไปนิดนึงนะฮะ <laughs> อยากมีส่วนร่วม ผู้เล่น ไม่รู้โยโฟกโยซ่ากี่เด้งก็ไม่รู้นะฮะ แต่เน็ตพวกเขาเหลืองกันมากเลย น่าจะวาร์ปกันเหลือเกินนะฮะ เพราะว่า เน็ตผมแหลกครับ ไม่ใช่เน็ตพวกเขาครับ อย่าไปโทษ เน็ตผมเองแหละ เนี่ย ผมแหลกอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ต้องห่วง เน็ตผมแหลกเอง ไม่ใช่เน็ตพวกเขา อย่าไปโทษเขา ผมไม่ชอบตรงที่เขาชอบมาเบียดเป็นแดดเนี่ยแหละครับ ไม่ชอบมากๆ เขาเกตผมเห็นเขาเกตเลย เป็นไง ยอด ยอดไปแล้วครับ นั่นแหละ เห็นเกตแล้วฮะ แหม แหลกจริงๆเลย พิมพ์มีอะไร พิมพ์มีอะไร โอเค โอเค เราไปกันต่อ <laughs> ร้องเฮียเลยชนผมไม่ได้ <laughs> ไง เบียดไป อีกนิดนึงผมก็เกตแล้วครับ นี่ คุม9นะฮะ ไม่ใช่คุม10นะฮะ dominate เป็นกิลที่โหดพอตัวเลยฮะ ตอนนี้8แล้ว โอเค โอเคนะฮะ ผมไม่เน้นสายชนใครอยู่แล้ว ผมเน้นสายวิ่งธรรมดา ธรรมดาไป ไม่ชอบหาเรื่องใครนะ นั่น ไม่สวยเลย เกมมี่น่าจะเป็นอะไรหัวหน้ากิลด์ dominate นะฮะ เกมมี่นะฮะผม <coughs> โอเคครับ ไปแล้วครับหนึ่ง ผมไม่เน้นสายเกตใครนะ โอเค โอเคครับ แหม่ เราไม่เน้นชนใครอยู่แล้ว แปะ แปะ เอ้ย กระเด็นไปหนึ่ง โอ้ <laughs> อาจจะโทษที โทษที โทษที คลิปอยู่ครับ คลิปอยู่ โอเคฮะ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ